And there's nobody out there like it like I am. There's
น้องมองว่าความสำเร็จไม่เกี่ยวกับอะไรเลยดีกว่า ไม่เกี่ยวกับประสบการณ์ ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย น้องว่าจะเจอคำถามมาเยอะมากตั้งแต่เด็กว่าทำธุรกิจได้ยังไง ไม่มีทุนเลย ไม่มีประสบการณ์เลย อายุก็แค่นี้เอง น้องก็จะสวนกลับไปตลอดว่า ก็ถ้าไม่มีประสบการณ์ แล้วทำไมไม่ทำแต่ตอนนี้ ถ้าไม่ทำตอนนี้ประสบการณ์จะมาได้ยังไง น้องเองน้องเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบสาม ค่ะ น้องก็แต่งเงินได้สูงสุดถึง เจ็ดหมื่น ดีใจมากๆ แต่คราวนี้เราก็มีไอเดียว่าเราอยากได้มากกว่านี้ เราจะต้องแตะหลักแสนให้ได้ตอนอายุ สิบสี่ ก็เลยเอาเว็บไซต์ของเราเนี่ยเอาไปลง Google Ads พอมีคนคลิกอย่างเงี้ยเราก็เสียเงินไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีคนซื้อ นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการล้มละลายตั้งแต่เด็กครั้งแรก ความเป็นเด็กของเราเราก็รู้สึกว่าหรือเราไม่มีประสบการณ์ทำให้เราเจอแบบนี้ เราก็ไปบอกแม่ บอกแม่ว่าแม่น้องเราล้มละลายแล้วนะ น้องเราตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ว แล้วตอนนั้นก็คือแบบแอบร้องไห้เสียใจ แล้วแม่ก็บอกว่าดีแล้ว เพราะอะไรทำไมบอกว่าดีแล้ว เขาบอกว่าเด็กคนที่เท่าอายุเท่าหนูเนี่ยไม่ไม่เคยล้มละลายแบบหนูนะ มันก็เลยเป็นคำตอบที่ทำให้เราอะรู้สึกแบบใจฟู แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าที่เราเจอแบบเนี้ยมันเป็นทางผ่านไปสู่การที่ทำให้เราเติบโตและเก่งขึ้นแล้วเรียนรู้ขึ้นว่าเอ้ยต่อไปเราจะระวังอะไรมากกว่านี้ สิบสี่ ก็คือกลับมาสู้ใหม่ ตอนนั้นอะไรดังก็ทำหมด ไปขายทุกอย่างที่เข้ามาเรียกได้ว่าน้องว่าขายสากกระเบือยันเรือรบ แล้วเราก็ไปเป็นตัวแทนจำหน่าย ไปลงทุนกับเขา เราก็เริ่มสนุกกับมัน แล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้เราเริ่มมีความคิดที่อยากจะเปิดแบรนด์โรสโกตอนอายุ สิบเก้า
ต้องบอกว่าในการมาทำแบรนด์ Rosegold นะครับคือผมไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยแต่แรก คือเจ้าของแบรนด์อีกคนนึงก็คือแฟนผมภรรยาผมก็คือน้องวาวน้ำใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่ชอบสกินแคร์มากๆ แต่ผมเป็นคนที่ไม่อินกับสกินแคร์เลย มันจะมันจะขายได้ยังไง ในเมื่อวันนี้สิวเราเยอะมากนะแล้วใครมันจะไปเชื่อเรา ผมจะทำสตาร์ทอัพน้องวาวทำสกินแคร์เถียงกันไปเถียงกันมา
ตอนนั้นอ่ะพี่หนึ่งก็ไม่ได้เห็นด้วยกับน้องเลย เพราะว่าตอนนั้นพี่หนึ่งก็คือแบบเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่อินกับสกินแคร์แถมสิวเยอะมากไม่ดูแลตัวเอง ในขณะที่เราสองคนอ่ะชอบทำธุรกิจมาด้วยกันตลอด เราก็รู้สึกแล้วว่าเรากำลังจะต้องเริ่มทำอะไรที่มันใหญ่มากๆ
ซึ่งน้องวาเขาก็บอกผมว่าถ้าวันนี้การทำสินค้าของเราหรือการทำผลิตภัณฑ์ของเราไม่สามารถทำให้พี่หนึ่งหน้าดีขึ้นได้เลยงั้นเราก็ไม่ต้องทำ
จุดยืนของ Rosegold คือสินค้าที่ต้อง bring the best from its source นี่คือเป็นสโลแกนที่แบบน้องเราตั้งใจมากๆ ก็คือนำสิ่งที่ดีที่สุดจากแหล่งของเขา เกาหลีตอนนั้นมันคือ the best ในเรื่องของสกินแคร์เราก็เลยเลือกไปเกาหลี แล้วพอไปถึงที่แลบเกาหลีใช่ไหมคะเราก็เลือกแลบอีกว่าจะเป็นแลบที่ไหนก็คือเลือกแลบฮานาคอสซึ่งเป็นแลบ top ไฟว์ ของประเทศเกาหลี ตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาจะพัฒนาสูตรที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็บำรุงถึงรากผิวแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ ไม่ได้แก้ไขแค่สิวหาย พี่หนึ่งก็เลยได้ใช้ก่อนเป็นคนแรกเป็นหนูทดลองคนแรกของน้องเลยค่ะ แล้วตอนนั้นก็กลายเป็นว่าพี่หนึ่งใช้อยู่ประมาณ สี่ เดือน ทุกอย่างก็คือแบบเปลี่ยนเป็นคนละคน
My heart is on the table 'cause you're my everything.
ตอนนั้นอะเราเปิดตัวตอนที่สวนกระแสกับยุคออนไลน์เลยมีวิกฤตเยอะมาก ทั้งครอบครัว ทั้งแม่ทั้งทุกคนแบบไม่เห็นด้วยเลย บ้าหรือเปล่าไปทำถึงขนาดนั้นที่ต่างประเทศอะดูตัวเองด้วยไหมดูสิ่งแวดล้อมด้วยไหมว่าเขาโดนอะไรกันบ้าง ตอนนั้นก็มองในแง่บวกอย่างเดียวว่า ดีแล้วที่แบบมันมีวิกฤตนี้เข้ามา มันทำให้แบบแบรนด์ออนไลน์ที่ไม่ดีก็ได้ถูกออกไปไงเราอะตั้งใจทำดีตั้งใจทำให้แบบต่างพรีเมียมกลายเป็นว่า Rose Gold ตอนนั้นเริ่มต้น สองหมื่น ชิ้นหมดภายใน สอง อาทิตย์แรก สินค้าคือสิ่งที่เป็นรากฐานของทุกอย่าง โปรโมทดีมากเลย แต่ข้างในไอ้ที่เราขายมันไม่ดีอ่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ล้มอยู่ดี
ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินว่าอะไรดีไม่ดี ต่อให้เราจะพูดให้สรรพคุณมันวิเศษวิโสขนาดไหนก็ตาม เราอยู่ในฐานะของผู้ขายก็จริง และเราก็อยู่ในฐานะของลูกค้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เราอยากที่จะขายสินค้าแล้วบอกว่าสินค้าเราดีที่สุด เราต้องทำให้ดีที่สุดจริงๆ
ตอนแรกอะที่เปิดแบรนด์ Rose Gold เราก็คิดว่าอยากจะทำให้เป็นแบรนด์ขายปลีก แต่แบบพอมาคิดอีกทีเราก็รู้สึกว่ามันมีค่ามากๆกับการที่มีคนคนนึงมาฝากชีวิตไว้กับเรา แล้วก็เชื่อมั่นในเราที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะช่วยอะไรเขาได้ เราจะ support อะไรเขาได้ ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเอ้ยยังไงก็ต้องสร้างเป็นแบรนด์ตัวแทนสำหรับแบรนด์ Rose Gold แล้วมันก็เลยเกิดสโลแกนอีกสโลแกนขึ้นมา สร้างสินค้าคุณภาพเพื่อลูกค้า สร้างชีวิตที่ดีเพื่อตัวแทน น้องเราตั้งใจกับสองฝั่งนี้มากๆ ไม่รู้ล่ะว่าจะมีคนกี่พันคนเข้ามา แต่น้องเรารู้แค่ว่าแค่คนหนึ่งคน คนสองคนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาโดยสิ้นเชิงอ่ะมันก็มีค่ามากๆสำหรับเราแล้ว ตอนนั้นเนี่ยที่เราเริ่มไปพัฒนาตัวคอลลาเจนเนี่ยเรานึกก่อนเลยว่าคอลลาเจนนึกถึงแล้วประเทศอะไรขึ้นมาในใจอันดับแรกก็คือญี่ปุ่นน้องก็บินไปญี่ปุ่นเลยคือน้องว่าเวลาจะทำอะไรไม่ได้สนใจเลยว่า cost เราจะต้องเท่าไหร่ที่ผ่านมาทำสินค้าอะไรมาก็แล้วแต่ไม่มีพรีเซนเตอร์เลย แต่พอแบรนด์ของเราเดินหน้ามาสู่ในจุดที่แบบประสบความสำเร็จมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพร้อมและที่จะมี
ต้องบอกว่าโปรเจกต์สักนะ First Presenter ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นความตั้งใจที่เราเห็นภาพกันมาตั้งแต่เรายังไม่เปิดแบรนด์เลย เราคุยกันมาตลอดว่าการทำทุกอย่างใน Rose Gold มันต้องเป็นที่สุดจริงๆ พรีเซนเตอร์ที่เราได้จับมือร่วมด้วยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการได้ทำงานกับพรีเซนเตอร์คนนี้ แล้วก็ในต้นปีหน้าน้องก็บอกเลยว่า เป้าหมายของ Rose Gold ไปตามที่ตั้งไว้แน่นอนค่ะ